การเดินทางของครูคือการไปเที่ยวการทำอะไรของครูคือการไปเที่ยวทั้งหมด ครูจะไม่บอกว่า อายุหกสิบค่อยเที่ยว เกษียณค่อยเที่ยว ไม่ ทุกการทำงานของครูกินเที่ยวทำบุญดูแลครอบครัวเรื่องเดียวกัน เราไม่มีเวลาแบ่งแล้วค่ะ วันนี้ถ้าคุณไปทำงานสมมุติคุณมีงานประจำในขณะที่คุณทำงานมันคือการสร้างคุณค่าให้คุณให้ได้ เวลาพักเที่ยงคือการกินการรีแลกซ์ เวลาเย็นกลับบ้านขับรถมาคือการได้ ไปสู่สถานที่ที่เรารอคอยคือบ้านคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำทุกวันให้มีคุณค่าคุณเชื่อครูไหมว่าครูแม่งโคตรโชคดีอ่ะ แบบบอกพี่อูว่าฉันน่ะเหมือนนางฟ้าเดินดินเลยนะป๊าเพราะมันมีความสุขตลอดเวเลย มันมันสุขได้กับทุกอย่างมันยิ้มได้กับทุกอย่าง ทุกมาแตะรู้ว่าทุกระวางไม่ใช่ไม่แก้ไขแก้ค่ะแต่ไม่ทุกนานแต่ไม่ย่ำอยู่กับมันใครจะทำไม่ทำจะจากเราไปไม่เคยเสียใจไม่เคยด่าไม่เคยว่าไม่เคยนินทา ทุกคนมีเวเป็นของตัวเองแค่รับรู้เรียนรู้และเข้าใจคุณเชื่อครูค่ะแล้วชีวิตคุณจะพุ่งทะยานเหมือนครู การมูคือการทำให้เราใจเราเบาขึ้นเราไม่ต้องทำแบบวัวตายควายล้มเพราะเรารู้ว่าเทพอ่ะมาช่วยเราทำไมเราถึงรู้ว่าเทพช่วยเรา เพราะเราไม่ทำให้เทพโกรธ เราไม่ทำให้เทพองค์ไหนโกรธเราไม่โกหกเราไม่โกรธเราไม่ด่าใครเราไม่นินทาว่าร้ายใครเราไม่โกงใครเราไม่เอาเปรียบใคร เราทำทุกอย่างเพื่อหวังดีกับคนองค์เทพรู้คนไม่รู้หรอกทุกคนคนมันหยาบเนาะแบบจิตมันหยาบใจมันหยาบอ่ะบางทีเราพูดเขาอาจจะอุ้ย งามเท่ล่ะพูดนะงามเท่ล่ะวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันหยาบกับหยาบไงทุกคนแต่ถ้าเราอ่ะเป็นคนแบบกายเรามันหยาบเนาะมันจับต้องได้นี่เขาเรียกของหยาบไปคุยกับองค์เทพค่ะทุกคน ท่านชอบที่เราเป็นเนี่ยครูถึงมาส่งให้คุณมาเล่าอะไรให้คุณฟังเยอะแยะมากมายมาพูดจนเหนื่อยมาอย่างเงี้ยเพราะอะไรมันมีความสุขข้างในองค์เทพชอบยิ้มฟังเพราะครูมีเทวดาประจำตัว ตอนนี้เทวดาประจำตัวครูยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ยิ้มแก้มปิ นะคะเพราะท่านชอบ ที่เราส่งบุญท่านชอบที่ครูไม่แบบไม่เวอร์เกินไปแล้วแล้วไม่ใช่แต่งเรื่องพูดเรื่องจริงเล่าให้ฟังก็คือฝันก็บอกว่าฝัน ถ้าเล่าเรื่องอะไรกลัวคุณจะว่ามูก็บอกว่าฟังเป็นนิทาน เพื่อไม่ให้ติดบาปติดกรรมเห็นไหม ชีวิตครูก็เลยง่ายนะคะง่ายมาก คุณลองดูค่ะ อะไรก็ตามมันดับได้ที่เราเพราะฉะนั้นอย่าเครียดนะคะถ้าคุณยังไม่รู้ว่าคุณเป็นสายยานไหนคุณเป็นพญานาคหรือเป็นพญาครุฑหรือเป็นพญาอะไรอินทรีอะไรก็ตามเอาเป็นว่าเราเป็นคนเดินทางสายกลางที่นับถือองค์เทพ เพื่อให้ท่านได้มาช่วยให้เราเบาสบายขึ้นเพื่อให้ท่านได้มาช่วยให้เราอะสมปรารถนาไวขึ้นเพื่อให้เราได้สร้างบุญ ครูไม่ป่วยมาแปดปีเพราะอะไรครูได้เฉลยเมื่อวานนี้รู้สึกเล่าให้ครูพี่ปั่นฟังหรือใครนี่แหละ ครูขอกายเนี้ยค่ะ ให้แข็งแรงเท่าที่จะแข็งแรงได้ ขออวัยวะทุกส่วนของกายเนี้ยค่ะให้แข็งแรง เพราะกายเนี้ยจะนำพาดวงจิตของครูไปทำบุญทำบุญทำบุญสร้างบุญสร้างกุศล ครูก็เลยแข็งแรงค่ะทุกคนครูก็เลยแข็งแรงเพราะกายเนี้ยจะได้ได้บุญด้วยแล้วก็พาดวงจิตของครูไปทำบุญเข้าใจนะคะไปทำทาน เดิน กินนั่งนอนอะไรรู้กายทำได้จิตได้รับจิตทำได้กายได้รับส่งถึงกันแบบนี้ค่ะ นะคะ